คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับฝ่ายแดงมาลัยทอง นุ้ยสี่มุมเมือง ฝ่ายน้ำเงินยอดศิริชัยรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วพิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์
ยกที่3นะครับมาลัยทองนี่ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะมีหมัดด้วยนะครับดูว่าไม่ตกใจเลยนะครับยอดศิริชัยก็คอยเกี่ยวคอยโต้คืนหนักๆวงในนี่ในยกที่2ที่ผ่านมาเริ่มเห็นนะครับว่าโอ้ยอดศิริชัยเวลาปล้ำได้นี่ก็ตีได้เจ็บเหมือนกันอยู่ที่มานี่แหละครับโอ้โหโดนเกี่ยวแล้วก็หักลงไปอีกครับ
ก็เททิ้งคืนได้เหมือนกันนะครับยอดศิริชัยหรือชื่อเดิมคือกระต่ายทองแหละครับแหมวันนี้ จะประเดิมชื่อใหม่ได้หรือไม่ได้โอ้ไฟแรกในการประเดิมชื่อใหม่นี่มีความสำคัญต่อสภาพจิตใจมากนะครับโดนเตะล่างไปก่อนครับมาลัยทองนี่จะมีความเร็วที่เหนือกว่าครับ ส่วนยอดศิริชัยนี่ได้ในเหนียวเหนียวอ้าวกดแขนตีได้ไหมขึ้นคอได้ไหมพยายามจะสะบัด ชิงขึ้นคอก่อนนะครับมาลัยทองครับตีกันไปยัดกันมากดแล้วก็โอ้โหแม่เสียบคาเชือกเลยครับ ถ้าคิดช้าทำช้ามาลัยทองแกไปก่อนครับแล้วอาวุธแกเยอะด้วยครับมีจิ้มมีถีบ ถอยตั้งรับนะครับทางด้านมาลัยทองยอดศิริชัยก็เดินหาตัวครับ แยบไว้ จ่าเจตสั่งลุยอย่างเดียวเกียร์ดีอย่างเดียวเกียร์อาร์ไม่ต้องมีแล้วครับเดินดับเครื่องชนเข้าไปครับ
นี่ครับมาอ้าวหาช่องเจาะเข้าไปทำอยู่ครับยอดศิริชัยโอ้แต่ดูมาลัยทอง มาแข้งหน้าแกก็เร็วครับฝ่ายแดงมาแต่นี่ครับไม่สนต้องเบียดติดชิดในเข้าไปยอดศิริชัย มานี่ครับประสบการณ์เยอะครับเพราะฉะนั้นมาตอนนี้อาวุธเสริมมากำปั้นเริ่มเห็นแล้วครับพี่อาลี
ยังประมาทไม่ได้นะครับมาลัยทองยอดศิริชัยนี่ฮึดโอ้ทิ่มขวาเข้าไปตรงๆนี่โดนไหลหมัดนะครับแต่ยังไม่ออกอาการให้เห็นนะครับโอ้เสียงเชียร์ก็เริ่มมาเหมือนกันพอเริ่มจะทำได้นะครับต้องทำให้ต่อเนื่องเลยครับจะโดนหนักๆจะเดินช้าไปเหมือนกันนะครับโอ้ยอดศิริชัย ยอดศิริชัยพยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวเลยครับตามที่ทีมงานกำชับมาเลยนะครับอาวุธอื่นนี่ไม่ต้องลุ้นโอ้แต่ว่ามีตวัดก้านคอมันบางไปแล้วครับยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับดูว่ามาลัยทองนี่นิ่งนะครับวันนี้โอ้โหชกละเอียดครบเครื่องเลยครับทั้งนอกทั้งในนี่ดูว่าอาวุธนี่ออกเป็นธรรมชาติครับ
แล้วก็ดูไม่หลบตาด้วยนะครับจ้องตาเขม็งเลยครับมาลัยทอง
ใบสุดท้ายครับนี่ครับลูกศิษย์พี่นุ้ยสี่มุมเมืองครับมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองวันนี้โอ้โหโชว์ฟอร์มหล่อเลยครับฉายแววมวยเอกในรุ่น108 ปอนด์อีกคนหนึ่งแล้วครับมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมือง